หลังแท่งนี้จะเป็น final ครับน้องครับพี่อัยจะรอกดที่ สองแนวนะครับสองแนวนี้นะฮะ ที่พี่อัยตีไว้นี่นะครับตรงนี้มีแรงซื้อข้างล่างมีแรงซื้อนะครับข้างบนมีแรงขาย ขยับแนวนิดนึงนะครับให้มันเนียบๆนะฮะ
ฟังดวงใจที่เสียงแผ่วบาง บนโลกกลมๆนี้
กราฟค่อนข้างไส้เยอะนะครับหลังแท่งนี้จะเป็น final นะครับถ้าดีดลงมาพี่อัยกดนะฮะ ดีดลงมาอีกนิดนึงนะครับขออีกนิดนึงครับ ขออีกสักนิดนึงนะครับพี่อัยสังเกต indicator นะฮะเอาครับมาโอ้โหอุตส่าห์กดข้างในนี้ ดูจังหวะดีดนะครับน้อง ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับดูนะฮะพี่อัยก็รอจังหวะแล้วนะฮะ อันนี้เป็น the final ครับน้องครับก็อุตส่าห์ว่ารอให้ได้จุดเข้าที่ คิดว่าน่าจะได้เปรียบที่สุดนะครับปรากฏว่ากดตั้งแต่ข้างล่างนี้นะฮะไปติดข้างบนนะครับอันนี้คือ the final ครับน้องครับนะฮะ ก็โอเคนะครับถ้าไม่ใช่ The Final ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น The Final ก็มั่นใจนะครับว่ากราฟจะทิ้งไส้ที่บริเวณ กรอบ sideway ที่มันวิ่งอยู่นะครับก็ win ไปครับสวยๆครับไม่มีปัญหานะครับชัดเจนนะครับ The Final นะครับ สวยงามครับน้องครับลากันที่1ออเดอร์ครับสวัสดีครับ